กุ้มกุ้มเหมือน
สั่งงังเลยพี่น้อง ว้า
มั่ว
คิวพี่นี่
ตายมึงคิดถึงเนี่ย
เริ่มขุดเริ่มขุดแล้ว
ยกขึ้นยกไหนอ่านยกขึ้น ไหนอ่านหรอกไหน
อุด
ตอนสุดเลย
ประมาณสองชั่วโมงแล้ว ตุน ตัวอ้นตัวอ้นมันตัวต้น
ตู้ยกผมบูลคุกข้าวเลยตู้อย่างนี้ <laughs> เนาะ เป็นอีกข้างตู้นี่ผมเป็นบูลลูมันขังจะนาเตงอยู่นี่สัตว์สมินลัดมันโนเวทอุ่นปลอกนี่เกลียวไอ้มือโอยนี่
หนายเครื่องน่ะถืออะไรนี่เนาะมันน่ะอาตัวนี่ถือถืออะไร
ห้ามจะเลยชุบชุบชุบ คิดหลัง
มาสุดมันต้องจอยนะเอ้ยพี่ คุยเป็นม้วนมีแหละ
มันกัดเอาเข้าไป
อ่า อ่ะลองมาละห้ามเฮ้ทำละ อ่า
โอ้
จอกเดียวจอกเดียวจอกเดียว
นี่มันมุกขึ้นเลย
เรียนขวดงอกงออินตายตุเนื้อพอ ตายตุหลงตุอันเลย ข้างนั้นเนาะ เดี๋ยวมันลักซุปเล่มมันหลักเลโมโอ้ ที่มาอ้างกุ้งมา เลโม ลูกนะเว้ย
สันนี้ยกมันนี่นี่ เนาะนี่เนาะให้นี่นี่
โอ้โหโอ้โห ตั้งตายดันถ่ายที่หลงนู่นว่า ยำอย่าปวดอย่าเน่ หมดหลงนี่เจาะหลงนั่นอย่างไรแล้ว แต่ขั้นหมดตูนแล้วลังตูนเจาะแล้วชุงแล้วตูนเป็น
ได้บ่กันนี่
มันดูมุกหาหลัก เป็นนั้นไม่หมดหรอก โอ้ยมือแล้ว ลูกคือพุทธอุ้มยอให้กู อยากไม่ที่คนเลยมุกโคตรเรียนเลย
ป่ะสวยนะ
ทางลายมันต้องมุกเรื่องกินนี่ เรื่องกินยาไปเลยไม่เดี๋ยวจอกเดี๋ยวจอกเลย
ไอ้ไอ้
จอกยา มันลัดอยู่ที่เลย
หมกทมหาเสื้อเอจูไปเรียนนะ
เสื้อขึ้นเลยโอ้กาสเลย ลองขุดลองมือมือคู่เลยตูนกันนี้เป็นอุ้ยเหลือบล้อเลียนอีกนึง คู่มันเลยนะคนเนี่ย อุดถิ่นเลยช่องถิ่นเนี่ยเลย Sao có vài ít độ thì không hiểu không hiểu. ครับ กุ้มกุ้มเหมือน
ป้า พี่น้องเอ้ยเบิ่งแม่พี่น้อง ตังงังเลยพี่น้อง ว้าพี่ นี่เบิ่งแม่ ว้า ว้ามีใส่พี่น้องเอ้ย ว้า ป้าพี่น้อง ใหญ่แห้งพี่น้องเอ้ย ว้า ป้า น่าจะหดโหลพี่น้องเอ้ย อืม ป้า หดโหลเด้พี่น้อง ป้า มัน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 พี่น้องเอ้ยหลังนี้นะ โอ้ มีไซมีไซพี่น้อง ไซโลนี่เนี่ย ลูกพุกลูกพุกพี่น้อง ตัวบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย
กับคลื่นไปกับเลยกับคลัก
สกับน้องตูล
ไดนูสองสามตัวเออ ผลงาน
ทิมตัวนี้
มีว่าเรือมีรอยยัดอีเลยมี อายุที่วิช่วย
ชิวชิวอะไรจ้าทุกคน อาหารการกินพี่น้อง โอ้ ลามเข่าอยู่นี่เด้อพี่น้อง ตั้งขลาม